เอาละครับท่านผู้ชมก็กราบสวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับ ก่อนอื่นกดติดตามก่อนเลยครับ
11 โมงตรงกับขาข้างที่ 11 อาถรรพ์เลขเบิ้ลที่ไม่มีใครอยากถูกหวย สัตตโสมเดือดดาลอีกครั้ง พรากขาทหารไทยไปอีกหนึ่ง งานนี้ต้องถามดังๆไปถึงคุณพี่เขมรเพื่อนรัก ตกลงเส้นแดนพี่จะเอา แต่ระเบิดพี่ไม่เก็บเนี่ยนะ มันแฟร์ตรงไหนครับคุณพี่ เอาไงแน่ครับกัมพูชา หรือจะรอให้ขาขาดกันหมดกองพันถึงจะคุยรู้เรื่อง เสียงตูมสนั่นที่สัตตโสม สถิติสยองที่โลกต้องจารึก สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยที่รักชาติรักแผ่นดินทุกท่าน กลับมาเจอกันอีกแล้วกับผมคนข่าวภาคสนาม ที่จะพาคุณไปคลุกฝุ่น ดมกลิ่นดินปืน และยืนดูความจริงที่มันเจ็บปวดยิ่งกว่าโดนแฟนทิ้ง วันนี้บอกเลยว่าของขึ้นครับพี่น้อง อารมณ์มันพุ่งปรี๊ดประหลอดแตก เพราะข่าวด่วนที่เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้ มันไม่ใช่ข่าวดี แต่มันเป็นข่าวร้ายซ้ำซาก ข่าวที่ทำให้คนไทยต้องกำหมัดแน่น แล้วทุบโต๊ะดังปัง พาคุณบุกไปที่พื้นที่สังหารโหด เขวสัตตโสมจังหวัดตราดอีกครั้ง จำชื่อนี้ไว้ให้ดีครับพี่น้อง พื้นที่ที่ไม่ได้ปลูกโสมเกาหลีมาขาย แต่มันปลูกลูกระเบิดเอาไว้รอแขก สดๆ ร้อนๆ เมื่อเวลา 11 นาฬิกาเป๊ะๆ เลขสวยแต่ซวยสนิท ทหารกล้าของเราชุดเก็บกู้ทุ่นระเบิด TMAC ที่ทำหน้าที่ปิดทองหลังพระ ย่ำเท้าลงไปเพื่อเคลียร์พื้นที่ให้ปลอดภัย หวังจะให้ชาวบ้านได้ทำมาหากิน หวังจะให้ผืนดินมันสะอาด แต่สิ่งที่แผ่นดินตรงนั้นตอบกลับมา คือเสียงตูมสนั่นป่า คุณลองหลับตานึกภาพตามนะครับ แดดชายแดนร้อนเปรี้ยงๆ เหงื่อไหลไคลย้อยเข้าตา ทหารไทยแบกเครื่องมือหนักอึ้ง ค่อยๆ คืบคลานไปทีละนิ้ว สายตาจ้องมองพื้นดินยิ่งกว่ามองหาเลขเด็ด เพราะพลาดแค่มิลลิเมตรเดียวคือชีวิตเปลี่ยน แล้วแจ็คพอตก็แตก ไม่ใช่รางวัลที่ 1 แต่เป็นระเบิดสังหารชนิดเหยียบให้น้ำหนักกดลงไป แล้วบึ้มทันที แรงระเบิดฉีกกระชากรองเท้าคอมแบทหนาๆ เหมือนฉีกกระดาษทิชชู่ ขาของรั้วของชาติเราขาดกระจุย นี่ไม่ใช่รายแรก และไม่ใช่รายที่ 2 แต่นี่คือรายที่ 11 เข้าไปแล้วครับท่านผู้ชม ขาข้างที่ 11 ที่ต้องถูกตัดเส้นสังเวยผืนดินมรณะแห่งนี้ ถามหน่อยเถอะครับว่า สถิตินี้เราจะแข่งกันไปทำไม จะสะสมแต้มแลกของรางวัลเหรอ มันแลกไม่ได้ มันมีแต่ความสูญเสีย พื้นที่สัตตโสมตรงนี้มันมีอาถรรพ์เจ้าที่แรง หรือมันคือความล้มเหลวของการจัดการกันแน่
บอกเลยว่างานนี้ยับครับพี่น้อง อาการสาหัส เลือดทหารไทยหยดลงดินอีกแล้ว แล้วไอ้ระเบิดพวกนี้เนี่ย มันไม่ใช่ของใหม่แกะกล่อง แต่มันคือมรดกเลือดจากอดีตที่ฝังลืมไว้เป็นสิบๆ ปี เหมือนผีเน่าที่ตามหลอกหลอนไม่จบไม่สิ้น เป็นระเบิดขาขาดที่ประสิทธิภาพทำลายล้างสูง ส่งตรงจากยุคสงครามกัมพูชา พลาสติกหุ้มมันทนทานยิ่งกว่าความรักของหนุ่มสาวสมัยนี้ซะอีก ผ่านไป 30-40 ปี มันยังทำงานได้ดีเยี่ยม รอแค่จังหวะเท้าใครสักคนไปเหยียบมันเท่านั้น และโชคร้าย หวยมักจะไปออกที่ทหารไทยผู้เสียสละเสมอ ทำไมต้องเป็นสัตตโสม ทำไมต้องเป็นที่นี่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า มันเหมือนกับเรากำลังส่งลูกหลานไปเดินในทุ่งสังหารที่ไม่วันจบสิ้น การปฏิบัติภารกิจเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรม มันกลายเป็นภารกิจวัดดวงไปแล้วหรือยังไง ทหารไทยเดินเข้าไปครบ 32 แต่ตอนออกมาต้องถูกหามใส่เปล เหลือแค่ 31 ชิ้นส่วน มันน่าเจ็บใจไหมล่ะครับพี่น้อง พื้นที่ที่บอกว่าจะเคลียร์ จะกู้ จะทำให้ปลอดภัย สรุปแล้วมันคือกับดักมรณะชัดๆ รายที่ 11 คือตัวเลขที่ตบหน้าหน่วยงานความมั่นคงฉาดใหญ่ ว่าเรากำลังเดินย่ำอยู่บนความไม่ชัดเจน ใช่ครับ พื้นที่ตรงนี้มันอันตราย แต่ความอันตรายที่น่ากลัวกว่าระเบิด คือความนิ่งเฉยของใครบางคน และความไม่ชัดเจนของเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันนี่แหละครับ เดี๋ยวพาร์ทหน้าผมจะมาขยี้ให้ฟังว่า เพื่อนบ้านผู้น่ารักของเรา เขามีบทศาสตร์ยังไงกับเรื่องนี้ รับรองว่าฟังแล้วจะร้อง อ๋อ แบบนี้นี่เองด้วยความหมั่นไส้
มาถึงจุดเดือดปุดๆ กันบ้างครับ พาร์ทนี้ขออนุญาตเปิดไมค์วิเคราะห์เพื่อนบ้านที่แสนดี ประชดนะครับ ของเราหน่อยเถอะครับ กัมพูชา หรือพี่เขมรของเรานั่นเอง คือเรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับพี่น้อง พื้นที่ที่ทหารไทยเราไปเหยียบระเบิดเนี่ย มันมักจะเป็นพื้นที่ทับซ้อน หรือพื้นที่ที่ยังเกี่ยงกันอยู่ว่าของใคร พอเป็นเรื่องพื้นที่ทำกิน เรื่องปราสาทหินเก่าๆ หรือเรื่องบ่อนคาสิโนเนี่ย โอ้ย พี่เขมรแกไวมาก แกเคลมไวยิ่งกว่าเน็ต 5G แกบอกนี่ของฉัน นั่นก็ของฉัน บรรพบุรุษฉันสร้างไว้ ยื่นฟ้องศาลโลก ยื่นประท้วงกันวุ่นวายไปหมด ขยันขันแข็งสุดๆ แต่พอเป็นเรื่องระเบิด พอเป็นเรื่องขยะสงครามที่ฝังอยู่ในดิน เงียบกริบ เป็นใบ้กันไปหมด พี่ครับ ทำไมทีเรื่องระเบิดพี่ไม่แย่งซีนบ้างล่ะครับ ทำไมไม่ตะโกนบอกชาวโลกว่าระเบิดลูกนี้ของฉัน ฉันขอเก็บเองบ้างล่ะ แหม พอเป็นของอันตรายปัดให้ไทยตลอด หรือไม่ก็ทำมึน ทำเนียน ปล่อยเบลอ นั่งมองตาปริบๆ เหมือนไม่รู้ไม่ชี้ ประเด็นคืออะไรรู้ไหมครับ ไทยเราพยายามจะเข้าไปเก็บกู้ตามหลักมนุษยธรรม เพื่อให้คนปลอดภัย แต่ทางฝั่งกัมพูชามักจะลีลาเยอะ ลีลายิ่งกว่านักเตะถ่วงเวลา เดี๋ยวก็บอกว่า เฮ้ยเฮ้ย ตรงนี้เขตฉัน ยูอย่าเพิ่งเข้า หรือบางทีก็บอก ตรงนี้ยังไม่ตกลงกัน ห้ามยุ่ง แล้วพอไทยจะเข้าไปกู้ ก็ต้องระวังทั้งระเบิด ระวังทั้งกระทบกระทั่งกับทหารฝั่งนู้น อ้าว แล้วระเบิดมันรอสนธิสัญญาไหมครับ ระเบิดมันรู้เรื่องกฎหมายระหว่างประเทศไหม มันไม่รู้ ใครเหยียบมันก็บึ้มหมด การที่กัมพูชาไม่ชัดเจนเรื่องพิกัด ไม่ชัดเจนเรื่องความร่วมมือ มันเหมือนกับคุณพี่กำลังเลี้ยงระเบิดไว้เฝ้าบ้าน แล้วพอเพื่อนบ้านเดินไปเหยียบ คุณพี่ก็นั่งยิ้มมุมปากจิบกาแฟสบายเฉิบ มันใช้ได้ที่ไหนเล่า ผมถามจริงๆเถอะครับ ทั้งฝั่งกัมพูชาครับ ท่านมีแผนที่ระเบิดไหมครับ สมัยสงครามเขมรแดง เขมรสามฝ่าย เขมรสี่ฝ่ายรบกันนัวเนีย ฝังกันไว้เป็นดง ท่านจำไม่ได้หรือแกล้งลืม ถ้ามีข้อมูลทำไมไม่เอามากาง ทำไมไม่เอามาแชร์ หรือกลัวว่าถ้าบอกตำแหน่งระเบิดแล้ว จะเท่ากับยอมรับเส้นเขตแดน โถถังกะละมังแตก ห่วงเรื่องเส้นเขตแดนในกระดาษแต่ไม่ห่วงขาคนจริงๆเนี่ยนะ ตรรกะป่วยมากครับพี่ รักกันปานจะกลืนกิน แต่พอกินแดนพี่เอาหมด พอกินระเบิดพี่ให้ไทยกิน แบบนี้เขาไม่เรียกเพื่อนบ้านครับ เขาเรียกเอาเปรียบ แล้วไอ้ที่บอกว่าจะร่วมมือกันเก็บกู้ทุ่นระเบิดตามแนวชายแดนเนี่ย ประชุมกันกี่รอบแล้ว กินเบรก กินกาแฟ หมดงบประชุมไปเท่าไหร่แล้ว ถ่ายรูปจับมือกันยิ้มหวานหยดย้อย แต่ผลงานคืออะไร ผลงานคือทหารไทยขาขาดรายที่ 11 นี่ไง นี่คือใบเสร็จความล้มเหลวของการเจรจา เอาตรงๆนะ ผมว่าพี่เขมรแกฉลาดแกมโกง อุ๊ย ขออภัย ลั่น แกรู้อยู่แล้วว่าตรงไหนมีระเบิด แกเลยไม่เดิน แต่แกปล่อยให้ไทยเดิน พลาดมาไทยเจ็บ ไทยจ่าย ส่วนแกก็นั่งมองตาปริบๆ ทำหน้าเศร้า แต่ในใจอาจจะหัวเราะคิกคัก บอกเลยว่าพฤติกรรมแบบนี้ไม่แมนครับ ถ้าแน่จริงมาเดินจับมือกันสิครับ จูงมือกันเดินเข้าดงระเบิดเลย วัดใจกันไปเลยว่าเพื่อนบ้านอาเซียนเนี่ยมันรักกันจริงหรือเปล่า ฝากถึงผู้หลักผู้ใหญ่ฝั่งนู้นนะครับ เลิกเล่นเกมการเมืองบนกองระเบิดได้แล้ว อย่าให้คนไทยต้องหมดความอดทน ถ้าท่านยังทำตัวเป็นทองไม่รู้ร้อนแบบนี้ ระวังวันหนึ่งระเบิดมันจะย้อนกลับไปหาท่านบ้าง กรรมตามทันนะจะบอกให้
พักเรื่องด่าเพื่อนบ้าน มาดูหัวอกคนไทยด้วยกันบ้าง ฟังแล้วมันจุกอกครับพี่น้อง คุณรู้ไหมว่าทหารเก็บกู้ระเบิดเนี่ย ชีวิตเขาแขวนอยู่บนเส้นด้ายยิ่งกว่านักกายกรรม ทุกย่างก้าวคือเดิมพันด้วยชีวิต ไม่ใช่แค่ขา รองเท้าคอมแบทคู่หนึ่งราคาไม่กี่พันบาท แต่มันต้องรับหน้าที่ปกป้องเท้าที่มีค่าประเมินไม่ได้ ทหารหนุ่มๆวัยฉกรรจ์ บางคนลูกยังเล็ก บางคนเมียเพิ่งท้อง ต้องมาเสี่ยงตายในป่ารกทึบที่สัตตโสม ระเบิดที่เจอเนี่ยส่วนใหญ่เป็นพวก PMN 2 หรือที่ฝรั่งเขาเรียกกันว่า Black Widow หรือแม่หมายดำ หรือไอ้พวก Toe Popper ชื่อดูน่ารัก แต่นิสัยเลวระยำครับ มันถูกออกแบบมาไม่ได้กะให้ตายคาที่นะครับ แต่มันกะเอาให้พิการ เพื่อให้เป็นภาระของกองทัพ เพื่อตัดกำลังใจ พอมันระเบิดตูม ขาคุณหายไป เพื่อนต้องมาหาม ต้องมารักษา มันสร้างความโกลาหลได้มากกว่าฆ่าให้ตายซะอีก จิตใจคนทำมันทำด้วยอะไรครับเนี่ย และลองนึกภาพตอนกู้นะครับ เครื่องตรวจจับโลหะร้องตีดตีด หัวใจทหารเราก็เต้นตุบตับแข่งกับเสียงเครื่อง พอเจอเป้าหมายต้องเอาเหล็กแหลมค่อยๆ ทิ่มทิ่มแซะแซะดินออกทีละเม็ดทีละเม็ด เหงื่อหยดติ๋งติ๋งลงบนชนวนระเบิด พลาดนิดเดียวคือจบ ไม่มีปุ่มกด undo เหมือนเล่นเกมคอมพิวเตอร์นะครับ พลาดแล้วคือบึ้ม ไม่มีแก้ตัว แล้วที่น่าเจ็บใจคืออะไร คือสภาพภูมิประเทศของเขาสัตตโสม มันโหดหิน ป่ารกทึบ ทางลาดชัน แถมฝนตกดินสไลด์ บางทีระเบิดมันไหลครับ จากที่เคยอยู่จุด A ไหลตามน้ำมาอยู่จุด B แผนที่ที่เคยทำไว้ก็ใช้ไม่ได้ ทหารเราต้องสุ่มเสี่ยงกันหน้างานสดๆ เหมือนเดินปิดตาคลำทางในเขาวงกตมรณะ รายที่ 11 ที่เพิ่งโดนไปล่าสุด คิดดูสิครับ วินาทีที่เขาล้มลง ความเจ็บปวดมันแล่นริ้วขึ้นสมอง อนาคตดับวูบลงตรงนั้น จากคนที่เคยวิ่งเตะบอลได้ เคยอุ้มลูกได้ ต่อไปนี้ต้องใส่ขาเทียม ต้องหัดเดินใหม่ ชีวิตเปลี่ยนไปตลอดกาล เราเห็นข่าวแบบนี้ เรานั่งไถมือถือในห้องแอร์ เราอาจจะแค่กดแซด กดโกรธ แล้วก็เลื่อนผ่าน แต่สำหรับครอบครัวเขา มันคือความพังพินาศครับ แล้วถามว่าทำไมเราต้องไปกู้ ทำไมไม่ล้อมรั้วแล้วปล่อยทิ้งไว้ ก็เพราะคนไทยเราใจดีไงครับ เราห่วงชาวบ้านชายแดนที่ต้องเข้าไปหาของป่า เข้าไปทำมาหากิน เราไม่อยากให้ชาวบ้านโดน เราเลยส่งทหารไปโดนแทน นี่คือความเสียสละที่แท้จริง แต่คำถามคือ ความเสียสละนี้มันคุ้มค่าถ้าเพื่อนบ้านยังเล่นแง่ครับ ทหารไทยทำดีแทบตาย กู้ไปเป็นแสนลูก แต่ฝั่งกัมพูชายังทำตัวเป็นอีแอบ ไม่ยอมให้ข้อมูล ไม่ยอมเคลียร์พื้นที่ร่วมกันอย่างจริงใจ มันเหมือนเราตักน้ำออกจากเรือรั่วๆ ที่อีกคนคอยเอาสว่านเจาะเพิ่ม เหนื่อยฟรีครับแบบนี้ บอกเลยว่างาน TMAC เนี่ยคืองานปิดทองหลังพระของจริง เงินเดือน เบี้ยเลี้ยง เสี่ยงภัย ถามว่าคุ้มกับขาข้างหนึ่งไหม บอกเลยว่าไม่คุ้มครับ ไม่มีเงินจำนวนไหนซื้อขาจริงคืนมาได้ แต่ที่เขาทำเพราะหน้าที่ เพราะคำสั่ง และเพราะความรักชาติ คำนี้อาจจะดูเชย แต่สำหรับทหารหน้างานมันคือของจริงครับ ดังนั้นใครที่ชอบด่าทหาร ลองมาดูภารกิจนี้ครับ แล้วคุณจะด่าไม่ลง แต่จะสงสารและแค้นแทนครับ แค้นไอ้ระเบิดบ้านี่ และแค้นใครบางคนที่ปล่อยให้เรื่องนี้คาราคาซังมาเป็น 10 ปี รายที่ 11 ต้องเป็นรายสุดท้ายได้แล้ว หรือจะต้องรอให้ตั้งทีมฟุตบอลคนพิการจากสัตตโสมได้ครบทีมก่อน ถึงจะขยับตัวกันครับ ท่านผู้มีอำนาจ
มาถึงช่วงสุดท้าย ต้องขมวดปมให้แน่นแล้วตบให้หน้าสั่น จากเหตุการณ์ทหารไทยเหยียบระเบิดรายที่ 11 ที่เขาสัตตโสม มันฟ้องอะไรเราบ้าง มันฟ้องว่านโยบายการทูตแบบประนีประนอม มันใช้ไม่ได้ผลกับเรื่องนี้แล้วครับ เรามัวแต่เกรงใจเพื่อนบ้าน กลัวจะกระทบความสัมพันธ์ กลัวเขาจะงอน แต่ผลลัพธ์คือทหารเราเจ็บตัวฝ่ายเดียว แบบนี้มันไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบเพื่อนครับ มันคือความสัมพันธ์แบบลูกน้องกับเจ้านายหรือเปล่า ยอมเขาไปหมด ถึงเวลาแล้วหรือยังที่รัฐบาลไทย กองทัพไทย และกระทรวงต่างประเทศต้องเลิกสุภาพ แล้วหันมาทุบโต๊ะคุยกันให้รู้เรื่อง ต้องเรียกทูตเขมรมาปรับทัศนคติเดี๋ยวนี้ ถามไปเลยตรงๆว่าจะเอายังไง ข้อเรียกร้องมันต้องชัดเจนครับ 1. กัมพูชาต้องส่งแผนที่สนามทุ่นระเบิดสมัยสงครามมาให้ไทยเดี๋ยวนี้ เลิกกัก 2. ต้องตั้งคณะทำงานร่วมเดินกู้ด้วยกัน ย้ำว่าเดินด้วยกัน อย่าให้ไทยเดินนำหน้าแล้วท่านเดินตามถือร่ม ต้องเสี่ยงเท่ากัน 3. ถ้าพื้นที่ไหนยังตกลงกันไม่ได้ว่าของใคร ให้ถือเป็นเขตอันตรายร่วมกัน ต้องเคลียร์ให้จบก่อนจะมาเถียงเรื่องโฉนด ถ้ากัมพูชาบ่ายเบี่ยง ไม่ให้ความร่วมมือ ผมเสนอให้ไทยประจานครับ ประจานบนเวทีโลกไปเลยว่าประเทศนี้ไม่ใส่ใจมนุษยธรรม ปล่อยให้เพื่อนบ้านรับเคราะห์จากสงครามที่ตัวเองก่อ หรือมีส่วนร่วมในอดีต กดดันให้ชาวโลกรู้ว่า ยิ้มสยามไม่ได้แปลว่ายอมสยบตลอดไปนะเว้ย และฝากถึงพี่น้องคนไทยครับ อย่าให้ข่าวนี้เงียบหายไปเหมือนคลื่นกระทบฝั่ง อย่าให้ขาของทหารรายที่ 11 เป็นแค่ตัวเลขในรายงานประจำปี ช่วยกันส่งเสียงครับ ช่วยกันแชร์ ช่วยกันตั้งคำถาม กดดันให้เรื่องไปถึงหูผู้ใหญ่ว่าเราไม่พอใจ เราไม่โอเคที่ทหารเราต้องมาเป็นเหยื่อสังเวยความไม่ชัดเจนแบบนี้ สัตตโสมต้องไม่ใช่สุสานทหารไทย แต่มันต้องเป็นอนุสรณ์สถานแห่งความร่วมมือ ถ้าเขมรยอมร่วมมือนะ หรือถ้าไม่ร่วมมือก็ปิดตายมันไปเลยครับ ล้อมรัดลวดหนาม 10 ชั้น ติดป้ายเขตกัมพูชาอันตราย ห้ามเข้าเด็ดขาด จบจบกันไป ดีกว่าส่งคนไปตายฟรี สุดท้ายนี้ขอส่งกำลังใจให้ทหารกล้าผู้บาดเจ็บรายที่ 11 ขอให้ท่านปลอดภัยและเข้มแข็ง ท่านคือวีรบุรุษตัวจริง และขอไว้อาลัยให้กับขาที่เสียไป มันคือเครื่องเตือนใจว่า สงครามอาจจะจบ แต่ความเจ็บปวดยังทำงานอยู่ครับ ส่วนเพื่อนบ้านกัมพูชาครับ ฟังไว้นะครับ เพื่อนที่ดีเขาไม่ทิ้งระเบิดไว้หน้าบ้านเพื่อนหรอกครับ ถ้ายังอยากคบกันก็ช่วยมาเก็บขี้ที่ตัวเองทิ้งไว้ด้วย อย่าให้คนไทยหมดความอดทน เพราะถ้าคนไทยของขึ้นเมื่อไหร่ ระวังจะไม่มีที่ยืนนะจ๊ะ จะหาว่าไม่เตือน สำหรับวันนี้ผมคนข่าวภาคสนามขอลาไปสงบสติอารมณ์ก่อน เจอข่าวนี้นอนไม่หลับจริงๆครับ มันแค้น แล้วพบกันใหม่เมื่อความจริงถูกเปิดโปง สวัสดีครับ ระเบิดยังด้าน แต่หน้าเพื่อนบ้านอย่าด้านตามนะครับ จบข่าว
ไหว เราเฝ้าระวังระดับสูงสุด ปรับแผนสู้รบแบบเรียลไทม์ เขาใช้โดรนมา เราใช้ระบบต่อต้านโดรนสวนกลับ เขาใช้ BM-21 มา เราเตรียม DTI 2 รอเสียบ มันเป็นการชิงไหวชิงพริบที่ฝ่ายเราถือไพ่เหนือกว่าเห็นๆ
สรุป part นี้คือ เขามีของแต่ใช้ไม่เป็น ส่วนเรามีของและพร้อมจะสอนมวยให้เขารู้ว่า อย่ามาซ่ากับพี่ใหญ่แห่งอาเซียน เดี๋ยว part หน้ามาดูกันครับว่า ไอ้ข่าวลือที่เขาปล่อยมาว่าทำลายรถถังเรา 50 คันเนี่ย มันไปเอาความหน้ามั่นมาจากไหน ไปฟังแล้วจะขำจนท้องแข็ง
ความน่าเชื่อถือ และชีวิตทหารที่ต้องมาสังเวยให้กับความดื้อรั้นของผู้นำ สุดท้ายนี้ขอส่งกำลังใจไปให้ทหารกล้า
รวดที่เขาเตรียมจะยิงใส่เราน่ะเหรอ เรียบร้อยครับ โดนระเบิดเราไปกระตุ้น กลายเป็นงานวัดกลางเมืองสำโรง ระเบิดตูมตามกันเองเป็นลูกโซ่ Secondary Explosion ควันดำพุ่งเสียดฟ้าเหมือนปล่องภูเขาไฟ คือต้องบอกแบบนี้ ฝั่งโน้นเขาคงจะกะจะชัวร์พาว ขนจรวดมาขู่เรา แต่อย่าลืมว่าเทคโนโลยีเรามันคนละชั้น ของเขาเน้นปริมาณ ของเราเน้นคุณภาพ ดอกเดียวรู้เรื่อง จากคลังอาวุธน่าเกรงขาม ตอนนี้สภาพเหมือนกองเศษเหล็กขายชั่งกิโล ชาวบ้านฝั่งโน้นวิ่งหนีตายกันจ้าละหวั่น คือผมก็สงสารพลเรือนเขานะ แต่ต้องโทษผู้นำเขานั่นแหละครับ ที่ดันมาแหย่หนวดเสือตอนกำลังหลับ พอเสือตื่นแล้วเป็นไงล่ะ ร้องไม่ออกเลยดิ นี่แหละครับ ผลของการซ่าไม่ดูรุ่น ของจริงเขาไม่พูดเยอะ เขาบินไปหย่อนของใส่บ้านเลย
ยังไม่จบแค่นั้นครับ พักหายใจกันแค่แป๊บเดียว ช่วงบ่ายจัดให้อีกดอก คราวนี้ย้ายวิกมาทางฝั่งตรงข้าม จังหวัดตราดบ้านเรา มีรายงานลับสุดยอดที่ตอนนี้ไม่ลับแล้ว ว่าฝั่งนู้นเขาหัวหมอครับพี่น้อง เขาใช้คาสิโนหรูในจังหวัดบันเตียมีชัยบังหน้า ภายนอกดูเหมือนบ่อนไฮโซ ให้คนไปเสี่ยงโชค แต่ภายใน อือหือ พี่แกแอบซุกฐานบัญชาการโดรนเอาไว้จ้า คิดได้ไงเนี่ย กะว่าไทยเราจะไม่กล้ายิง เพราะเห็นเป็นตึกพลเรือนใช่ไหม เสียใจด้วยครับ ข่าวกรองทหารไทยตาไวเป็นสับปะรด เรารู้หมดว่าคุณแอบทำอะไร พ่อเลยจัดปืนใหญ่ 105 มิลลิเมตร ส่งไปทักทายวงไพ่ซะหน่อย ตูม สภาพล่าสุด คาสิโนหรู ตอนนี้กลายเป็นตึกร้างผีสิงไปแล้วครับ หลังคาเปิด ผนังร้าว กระจกแตกกระจาย คือไม่ได้จะไปปราบการพนันนะครับ แต่นี่คือการทำลายจุดยุทธศาสตร์ที่เขาเอามาเนียนใช้ทางทหาร ข้อมูลจาก The War Zone ยืนยันชัดเจนว่าที่นี่ไม่ใช่แค่ที่เขย่าไฮโล แต่มันคือรังของโดรนที่เตรียมจะบินมาป่วนบ้านเรา สมน้ำหน้า เอ้ย สมควรแก่เหตุครับ เล่นตุกติกแบบนี้ เอาคาสิโนมาบังหน้า พอโดนส่องเข้าไปเต็มๆ ถึงกับไปไม่เป็น เห็นภาพข่าวแล้วสะเทือนใจแทนนักลงทุนฝั่งนู้นจริงๆ ตึกสวยๆ กลายเป็นซากอิฐซากปูน ควันคลุ้งไปหมด ต้องรีบอพยพคนหนีตายกันวุ่นวาย คือจะบอกว่าเล่นกับใครไม่เล่น มาเล่นกับพี่ไทย เดี๋ยวพี่จัดโปรโมชั่น ทุบตึกฟรี ไม่คิดตังค์ให้ดูเป็นขวัญตา งานนี้บอกเลยว่าฝั่งกัมพูชาคงเข็ดไปอีกนาน จะมาตั้งป้อมยิง จะมาซุกโดรน คิดว่าเราไม่รู้ รู้สิครับ แล้วเรารู้ตำแหน่งพิกัดแม่นแล้วด้วย แม่นชนิดที่ว่ามดเดินผ่านยังรู้เลยมั้ง โดรนทั้งบนฟ้า โดรนทั้งภาคพื้นดิน แบบนี้เขาเรียกว่า นวดให้น่วมจนกระดุกกระดิกไม่ได้
เห็นกลุ่มทหารเขมรขึ้นมาป้วนเปี้ยนแถวผาอินทรีจริง ๆ บางคนบอกเห็นกำลังตัดไม้ด้วยซ้ำ เฮ้ย นี่มันป่าบ้านเรานะเว้ย เข้ามาตัดหน้าตาเฉยเลยเหรอ ความกลัวมันเลยระบาดไปทั่วหมู่บ้าน ตอนนี้สวนยางพารากลายเป็นพื้นที่ No Man's Land ปกติชาวบ้านต้องออกไปกรีดยางตอนดึกๆ ใช่ไหมครับ ตี 1 ตี 2 เงียบๆ มืดๆ แต่ตอนนี้ไม่มีใครกล้าออกไป ลองคิดดูสิครับ รายได้หายไปเท่าไหร่ ปากท้องชาวบ้านใครรับผิดชอบ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านถึงกับต้องประกาศห้ามลูกบ้านออกไปกรีดยางในโซนเสี่ยง คิดดูดิครับ ห้ามคนไทยทำกินในแผ่นดินไทย เพราะกลัวทหารเขมร นี่มันตลกร้ายชัดๆ คำถามที่ชาวบ้านคาใจและอยากตะโกนใส่หน้าเจ้าหน้าที่รัฐดัง ๆ คือ พวกท่านไปตรวจตอนไหนครับ ทหารบอกไปตรวจวันนี้ไม่เจอ ก็แหงละครับ ข่าวออกครึกโครมขนาดนี้ พวกเขมรมันก็คงยืนรอให้จับหรอก มันก็มุดหัวกลับรูไปแล้วสิ ชาวบ้านเขาบอกว่าเขาเจอกันตั้งแต่วันที่ 27 พฤศจิกายนโน่น แต่ทหารเพิ่งมาตรวจวันนี้ ตลาดวายไปหมดแล้วครับเจ้านาย แล้วประเด็นที่น่าเจ็บใจที่สุดคือ ชาวบ้านเขารู้สึกว่าทางการไม่เชื่อพวกเขา พอแจ้งข่าวไปก็หาว่าตื่นตูม หาว่าข่าวมั่ว แถมขู่จะฟ้องอีก อ้าว สรุปกูผิดเหรอที่รักชาติ ผิดเหรอที่ช่วยเป็นหูเป็นตา นี่คือความน้อยใจที่มันสะสมอยู่ในพื้นที่ครับ ลองวิเคราะห์ตามความเป็นจริงนะครับ ชาวบ้านเขาจะโกหกทำไม โกหกแล้วได้อะไร ได้ข้าวฟรีเหรอ ก็เปล่า มีแต่เสียรายได้เพราะไม่กล้าไปกรีดยาง ดังนั้นคำให้การของชาวบ้าน มันมีน้ำหนักที่น่าสนใจมากๆว่า มันอาจจะมีการเข้ามาจริง ๆ ในลักษณะลาดตระเวนแบบฉาบฉวย คือไม่ได้มายึดถาวรปักธงสร้างฐานหรอก แต่เข้ามาแหย่ เข้ามาแสดงอิทธิพล หรือเข้ามาลักลอบตัดไม้ ขนของผิดกฎหมาย โดยมีทหารคุ้มกัน แล้วพื้นที่ตรงนั้นน่ะ ผาอินทรี หน้าผาฝั่งไทยมันสูงกว่าฝั่งเขมร ถ้าเขายึดได้หรือขึ้นมาได้ เขาจะได้เปรียบเราทันที High Ground น่ะรู้จักไหมอนาคิน ชาวบ้านเขาก็รู้เรื่องภูมิศาสตร์ดี เขาถึงกลัวไงว่า ถ้าวันดีคืนดีเขมรมันบ้าจี้ เอาปืนใหญ่มาตั้งข้างบน หมู่บ้านข้างล่างก็เละเป็นโจ๊กสิครับ งานนี้บอกเลยว่ารัฐจะมองข้ามเสียงชาวบ้านไม่ได้ อย่าเอาแต่กฎหมายไปปิดปากเขา แต่ต้องเอาความปลอดภัยไปมอบให้เขา ถ้าทหารบอกว่าไม่มี งั้นก็ไปตั้งฐานเฝ้าให้ชาวบ้านเห็นสิครับ ให้เขาอุ่นใจ ไม่ใช่ขี่มอเตอร์ไซค์มาโฉบโฉบถ่ายรูปแล้วกลับ แล้วบอกว่าเคลียร์ แบบนี้ชาวบ้านเขาก็ด่าในใจสิครับว่าผักชีโรยหน้า
Part ต่อไปเราจะขยับสเกลจากเรื่องชาวบ้าน มาดูเกมใหญ่ของอีตาฮุนเซนกันบ้างว่าทำไมจู่ๆถึงมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในช่วงนี้ มันเป็นความบังเอิญ หรือเป็นแผนสกปรกของการเมืองกัมพูชา บอกเลยว่างานนี้มีแกงหม้อใหญ่รอเสิร์ฟครับ
หวังว่าบทความนี้จะทำให้ท่านผู้ชมได้รับสาระความรู้ ความบันเทิง และได้ข้อคิดดีๆ กลับไปนะครับพี่น้องชาวไทย
เอาละครับท่านผู้ชมชาวไทย มีความรู้สึกคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องที่ผมยกนำเสนอในวันนี้ หวังว่าคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าหากมีความเห็นใดก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ที่คอมเมนต์ได้เลย ก่อนจากกันไปก็ฝากพี่น้องชาวไทยกด sub กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังในการทำคลิปต่อๆไป ขอขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ และขอเป็นกำลังใจให้แก่ทหารไทยที่สาอุทิศตนทุกๆท่าน เราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยดีครับ